สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็ มีหวยฮานอยปกติครับ ในรอบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที งวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยนะครับ จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยฮานอยครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยปกติ จับคู่เด่น สามตัวสองตัวบนล่าง เป็นแนวทางการซื้อสลากหวย ฮานอยปกติเท่านั้นโปรดใช้ การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยปกติครับ ในรอบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ผลการออกรางวัลเลขท้ายสี่ตัวครับออก เจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับ เลขท้ายสามตัวบนหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับเลขท้ายสองตัวบนหนึ่งศูนย์ครับ และเลขท้ายสองตัวล่างออกสองแปดครับสองแปดเลขท้ายสองตัวล่างครับนี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยปกติ งวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาสรุปเลขสูตรที่ได้ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูในงวดล่าสุดครับ ในงวดของวันที่ ยี่สิบสาม ครับจากเลขกลุ่มชุดครับ เลขกลุ่มชุดนี้นะครับสิบหกชุดครับก็มาตามสูตร ในงวดนี้มาตามสูตรครับผลการเข้าก็คือ หนึ่งศูนย์ครับเข้าหนึ่งศูนย์ สิบหกชุดนะครับส่วนชุดดึงเด่นไม่มาตามสูตรครับไม่มาตามสูตรชุดเน้นเด่นครับ ชุดเน้นเด่นเน้นไปที่สองห้าสองเก้าในตำแหน่งเลขท้ายสองตัวล่างมาอยู่ที่สองแปดครับ ไม่มาตามสูตรเด่นครับนี่คือใส่ในชุด สิบหกชุดนะครับถือว่ามาตามสูตรครับหลุดหลักร้อยไปครับ หลุดหลักร้อยไปสมาชิกท่านผู้ชมก็ ในการคิดคำนวณสูตรหวยนะครับในการหาเลขเด่นครับ ในการหาเลขเด่นเพราะ ในตำแหน่งเลขหลักสิบและหลักหน่วยในชุดสามตัวบนครับสองตัวบนครับสมาชิกทุกท่าน ที่ได้ติดตามมาตลอดก็จะ ดูได้ว่าครับตัวเลขครับที่เลขจะเดินมาบ่อยหลายงวดมากที่สุดครับคือเลขศูนย์ครับ ติดมาหลักสิบหลักหน่วยอยู่ตลอดครับ ติดในตำแหน่งหลักสิบและหลักหน่วยอยู่ในงวดหลังๆมานี้ครับ สี่ห้างวดหกงวดขึ้นหลังนี้เลขหลักศูนย์นี่ครับ ศูนย์นี่มาติดมาตลอดครับการคำนวณสูตร การคำนวณสูตรจึงจึงได้มีการผิดพลาดเรื่อยนะครับ เพราะเลขไม่เดินหน้าครับตัวเลขคงที่ตัวเลขนิ่งอยู่กับที่ครับ นี่ก็เป็นที่น่า คิดน่า ใช้หลักการพิจารณาญาณพอสมควรนะครับก่อนที่จะตัดสินใจครับ มาดูการสรุปเลขเด่นครับ เลขเด่นประจำหลักร้อย หลักสิบและหลักหน่วยครับจากการคำนวณสูตรสูตรที่ได้คำนวณไว้นะครับ เลขสูตรหลักร้อยครับผมได้นำเลขหนึ่งงวดล่าสุดครับคือเลขหนึ่งมาคำนวณครับ หลักสิบคือเลขหนึ่งครับมาคำนวณครับหลักหน่วยคือเลขศูนย์ครับมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย หลักร้อยครับจากการนำเลขหนึ่งมาคำนวณหาเลขเด่นได้เลขเด่นอยู่ที่สี่ตัวครับ เลขสี่ตัวหลักร้อยครับมีเลขสองเลขสามเลขแปดเลขศูนย์ครับ สอง สาม แปด ศูนย์เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ หลักสิบครับคือเลขหนึ่งครับนำเลขหนึ่งมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบครับได้เลขเด่นอยู่ที่ สี่ตัวเช่นเดียวกันนะครับ มีเลขหนึ่งเลขสองเลขหกเลขเจ็ดครับ หนึ่ง สอง หก เจ็ดเป็นเลขเด่นประจำหลักสิบครับ หลักหน่วยครับเลขศูนย์ครับผมนำเลขศูนย์มาคำนวณนะครับได้เลขเด่นประจำหลักหน่วยอยู่ที่สี่ตัวครับ มีเลขสี่เลขห้าเลขเก้าเลขศูนย์ครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์เป็นเลขเด่น ประจำหลักหน่วยครับนี่คือเลข ที่คำนวณสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย หวยฮานอยปกติ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนล่างครับสองตัวบนล่าง หลักสิบครับ สี่ตัวหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว สี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับจะได้ชุดสองตัวบนล่างดังนี้ครับ หนึ่งวางหลักสิบครับจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ครับ สองวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้สอง สี่ สอง ห้า สอง เก้า สอง ศูนย์ครับ หกวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวนะครับ จะได้หก สี่ หก ห้า หก เก้า หก ศูนย์ครับ เจ็ดวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวนะครับจะได้เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ครับทั้งหมดสิบหกชุดนะครับ สิบหก ชุดจะเดินตามสูตรนี้อีกหรือไม่ครับเป็นงวด ต่อไปหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันครับ นี่ในเลขสิบหกชุดนี้ครับเป็นสิบหกชุดชุดที่เต็ม อย่างไม่ตัดครับถ้าหากสมาชิกท่านใดนะครับที่ มีแนวทางการคำนวณสูตรได้เลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยก็มาเทียบชนได้นะครับ นำเทียบชนเพื่อที่หาตัวเด่นที่สุดนะครับ หาตัวเด่นที่สุด ไปซื้อสลาก หวยฮานอยปกติครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ชุดเด่นครับ จากทั้งหมดสิบหกชุดผมก็จะสรุปชุดเด่นความน่าจะเป็นให้กับ สมาชิกท่านผู้ชมได้ดูครับ หลักสิบครับสี่ตัวหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับ หนึ่ง สอง หก เจ็ดผมเน้นไปที่นะครับ เลขหนึ่งครับเน้นไปที่เลขหนึ่งและเลขหกครับ หนึ่งกับหกนะครับวางในตำแหน่งหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัว สี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์ผมเน้นไปที่เลขสี่ครับ เน้นไปที่เลขเก้าครับเน้นไปที่เลขสี่และเลขเก้าครับ ผมจะนำเลขหลักสิบครับหนึ่งกับหกครับที่เลขเด่นหนึ่งกับหก จับคู่กับ หลักหน่วยสองตัวสี่กับเก้าครับจะได้ ชุดเด่น ชุดสองตัว บนล่างดังนี้ครับสรุปชุดเด่นครับจากสิบหกชุดครับก็จะได้ เลขเด่นบนล่างครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หก สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หก สี่และหก เก้าครับสี่ชุดครับ สี่ชุดเป็นชุดสรุปเลขเด่นชุดสองตัวบนล่างหวยฮานอยปกติ สิบแปดนาฬิกา สามสิบนาทีนะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่าสิบสี่เลขสี่ชุดนี้ครับเลขชุดสองตัวบนล่างครับจะมาตามสูตรหรือไม่ครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หก สี่และหก เก้าครับนี่สี่ชุดเด่นนะครับ สมาชิกทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมก็ต้องสนใจนะครับว่า เลขศูนย์ครับเป็นตัวเลขปริศนาอีกครับ เลขศูนย์นะครับจะเป็นตัวเลขปริศนาจะเดิน ต่ออีกหรือไม่ครับ จะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับในตำแหน่งเลขหลักสิบและหลักหน่วยครับ ในตำแหน่งหลักสิบและหลักหน่วยก็ต้องมาลุ้นกันครับเลขศูนย์ถ้ามาในตำแหน่ง อยู่ในสูตรหลักหน่วยก็จะมีเลขศูนย์ครับมีเลขศูนย์อยู่นะครับ ถ้าเทียบ ตัวเลขแล้วก็จะได้นะครับหนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์นะครับ ในกลุ่มนี้แต่ ผมสรุปคาดการณ์ว่าไม่น่าจะมาตาม เลขศูนย์ไม่น่าจะเดินต่อครับน่าจะหลุดแล้วครับน่าจะหลุดถ้าเลขศูนย์หลุดครับ ก็เลขในกลุ่มนี้ครับในกลุ่มหลักหน่วยครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับ เลขสี่กับเลขเก้าครับเน้น เป็นตัวเด่นที่สุดนะครับเลขสี่กับเลขเก้าครับหลักสิบก็จะเป็นหนึ่งกับหกครับหนึ่งกับหกนี่คือ เลขเด่นนะครับชุดสองตัว บนล่างครับหนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หกสี่และหกเก้าครับ ส่วนชุดสามตัวบนครับชุดสามตัวบนผมดึงหลักร้อยครับหลักร้อยมีด้วยกันนะครับ สี่ตัวครับสองสามแปดศูนย์ครับสองสามแปดศูนย์นะครับหลักร้อยครับ เน้นไปที่เลขสองครับเน้นไปที่เลขสองเน้นไปที่เลขแปดครับสองกับแปดครับวางตำแหน่งหลักร้อยครับ ผมจะนำเลขสองเลขแปดมาจับคู่กับชุดเด่น ชุดสองตัวบนสี่ชุดครับหนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หกสี่ หกเก้าครับจะได้ชุดสามตัวบนดังนี้ครับ ชุดสามตัวบนครับสองวางตำแหน่งหลักร้อยนะครับจับคู่กับชุดเด่นสี่ชุดครับจะได้สองหนึ่งสี่ สองหนึ่งเก้า สองหกสี่ สองหกเก้าครับ แล้วก็เลข เลขแปดครับเลขแปดวางตำแหน่งหลักร้อยครับอีกตัวหนึ่งครับ จับคู่กับชุดเด่นสี่ชุดครับจะได้แปดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งเก้า แปดหกสี่ แปดหกเก้าครับทั้งหมด แปดชุดนะครับในชุดเลขท้ายสามตัวบนหวยฮานอยปกติ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับนี่คือ ชุดเด่นนะครับชุดเด่นชุดสามตัว ชุดสามตัวบนชุดตรงครับ ส่วนสรุปชุดเด่นชุดสามตัวครับความน่าจะเป็นครับเป็นชุดเน้นครับ ในทั้งหมดทั้งหมดนะครับแปดชุดครับผมก็สรุปไปที่ชุดเด่นชุดเดียวครับสองหกเก้าครับสองหกเก้าชุดรองก็คือแปดหกสี่ครับ เด่นสองหกเก้ารองแปดหกสี่ก็มาลุ้นกันครับว่า ในเลขนะสองหกเก้าและแปดหกสี่จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวบนล่างเน้นไปที่หกเก้าครับชุดเด่นเน้นไปที่หกเก้าชุดรองมาที่หกสี่ครับ เน้นหกเก้าครับชุดรองหกสี่ครับนี่คือข้อมูลหวยฮานอยปกติ สิบแปด นาฬิกาสามสิบนาทีครับสมาชิกทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมก็โปรดใช้ การพิจารณญาณในการรับชมก่อนการตัดสินใจ ในการซื้อสลากหวยฮานอยปกตินะครับข้อมูลนี้เป็นแนวทาง ข้อมูลที่ได้คำนวณสูตรตามสถิติย้อนหลังเท่านั้นครับจะเดินหน้าตามสูตรคำนวณหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันครับ ในตำแหน่งเลขชุด สองตัว สรุปในชุดเด่นและสามตัวสรุปชุดเน้นชุดเด่นจะมาตามสูตรนี้หรือไม่ครับ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับควรที่ จะมีแนวทางสูตรการคำนวณนำตัวเลขมาเทียบประชนกันจะได้ตัวที่ ตรงใจท่านมากที่สุดนะครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยฮานอยปกติที่ผมได้หาข้อมูล สรุปเลขเด่นลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมดูเป็นแนวทางประกอบกันตัดสินใจก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับ ถูกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ